มือถือฉันหายไปไหนเนี่ย
มันมาอยู่ที่ผมได้ยังไงอ่ะ
เป็นขโมยงั้นเหรอ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
มันไม่เป็นความจริงเลยนะครับ
เดี๋ยวนายก็จะได้รู้ว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร อุ๊ยฉันลืมถ่ายรูป โอ๊ย มือถือฉันหายไปไหนเนี่ย แกหรือเปล่าเป็นคนเอาไป
ไม่ใช่นะครับ
นี่คุณลูกค้าครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ปัญหาน่ะฉันมีแน่นอน ก็คนในร้านเนี่ย ขโมยมือถือฉันไป
ทางผมต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวทางร้านเราจะช่วยตรวจสอบให้
ก็รีบไปสิจะมายืนควายอยู่ทำไม
อะ งั้น ผมขอเบอร์ ติดต่อคุณลูกค้าหน่อยนะครับ
063 000 แล้วก็000
ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ย เออ ผมไม่ทราบจริงๆนะครับว่ามันมาอยู่ที่ผมได้ยังไงอ่ะ
แกคิดว่าฉันโง่เหรอถึงมาหลอกฉันไอ้พวกพนักงานชั้นต่ำ
ก้าวฉันไม่คิดเลยนะว่านายจะกล้าทำแบบเนี้ย
หยุดพูดแล้วไปเรียกผู้จัดการมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ได้ครับคุณลูกค้า
ไร้การศึกษาจนเราไม่เจียมเอามานี่
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ แล้วทำไมลูกค้าต้องพูดจาดูถูกพนักงานของเราด้วย
หยุดพูด แล้วฟังฉันก็พอพนักงานของคุณเนี่ยขโมยมือถือฉันไป
ก้าวที่ลูกค้าพูดเป็นความจริงหรือเปล่า
มันไม่ใช่เลยนะครับ
จริงครับเพราะว่าก้าวเขาขโมยมือถือของคุณลูกค้าเอาไปใส่ในกระเป๋ากางเกงตัวเองอะครับ
มันไม่เป็นความจริงเลยนะครับผมอธิบายได้
อธิบายว่าแกเป็นขโมยงั้นเหรอ
ก้าวฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะคนที่ฉันช่วยเหลือ และเอ็นดูมาตลอด จะเป็นขี้ขโมยแบบเนี้ย
ผู้จัดการครับได้โปรดเชื่อผมเถอะนะครับเชื่อผมเถอะนะครับ
ไม่ ไปเก็บข้าวของของนายแล้วออกไปซะ
นะครับผมขอร้อง
ฉันบอกให้ออกไปไง
คุณผู้หญิงครับได้โปรดเชื่อผมเถอะนะครับ ผมไม่ได้ขโมยไปจริงๆ
จะเอาแบบนี้ใช่ไหมได้ ฮัลโหลค่ะที่รัก ตอนนี้ฉันโดนขโมยมือถือ คุณมาหาฉันที่ร้านเวลาดีเดี๋ยวนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนายก็จะได้รู้ว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร ถ้าแฟนฉันมา นายไม่รอดแน่
โอ้ย ผู้จัดการครับ อย่าไล่ผมออกไปเลยนะครับ ผมไม่ได้ทำจริงๆ
พอเถอะมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก นิสัยอะพอแก้ได้นะก้าวแต่สันดานอะ มันแก้ไม่ได้
จริงสิครับ ร้านเรามีกล้องวงจรปิดนี่ครับ ตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็ได้นะครับ แล้วจะได้รู้ว่าผมพูดความจริง
ก็ได้ แต่ถ้าตรวจสอบแล้ว รู้ว่านายเป็นคนผิดแล้วก็ ฉันจะไม่ใช่แค่ไล่นายออกอย่างเดียวนะ ฉันจะเอานายเข้าคุกด้วย
ได้เลยครับ ถ้าผมทำผิดจริง ผมพร้อมยอมรับทุกอย่างครับ
ก็ได้ งั้นตามฉันมา ไหน ฉันดูสิ
นี่ไงครับผู้จัดการ ลูกค้าก็นั่งอยู่ตรงนี้ มือถือของลูกค้าก็อยู่ในกระเป๋านะครับ
เอ๊ะ ทำไมมันดับไปอ่ะ อย่าบอกนะ นายไม่เคยดูแลกล้องวงจรปิดอันนี้เลยอ่ะ
ผมดูแลตลอดนะครับ เมื่อวานผมเพิ่งเปลี่ยนสายไฟไปนะครับ
เขาตัดสายไฟเพื่อที่ ไม่อยากให้เรารู้ความจริงละมั้งครับผู้จัดการ
ไม่จริงอ่ะ ผมจะขโมยมือถือลูกค้าไปเพื่ออะไร ถ้าผมทำผิดจริงอ่ะ ผมจะให้ผู้จัดการอ่ะมาดูกล้องวงจรปิดทำไม จริงไหม
พอ เดี๋ยวฉันจะดึงข้อมูลมาใส่ในมือถือฉันเอง คงใช้เวลาไม่นานหรอก
ดีเลยครับผู้จัดการ
ผมว่าไม่จำเป็นหรอกครับผู้จัดการ เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าใครกันแน่ ที่เป็นหัวขโมยอะครับ
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะกลับมาคุยกันอีกที พร้อมกับภาพในกล้องวงจรปิด
ครับ
นั่นไง พวกมันมากันแล้ว
เฮ้ยเน
เอ้ย
ไม่เจอกันตั้งนาน
เอ้ย
โอ๊ย นี่คุณไปรู้จักมันตอนไหน แล้วรู้จักกันได้ไง
อันนี้ก้าวเพื่อนพี่เองเป็นเพื่อนสมัยตอนเด็กอ่ะเนี่ยเราโตมาด้วยกันเลยนะ
ดีใจนะที่ได้เจอนายว่าแต่นายสบายดีนะ
ก็ตามที่นายเห็นแหละสบายดี
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าคุณจะมีเพื่อนนิสัยแย่ๆแบบนี้
เอาหน้าที่รักใจเย็นก่อนนะ
ทุกคนคะ ฉันได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ ดูด้วยกันเลยไหมคะ นี่ค่ะ
ที่แท้ก็เป็นแกนี่พร้อมทำไมถึงทำแบบนี้
ทำไมน่ะเหรอก้าว ฉันไม่เสียใจเลยนะที่ทำแบบนั้นกับแก และฉันก็ไม่ขอโทษแกด้วย ทำไมน่ะเหรอ ฉันทำงานที่นี่มันหลายปีแต่ฉันไม่เคยได้อะไรเลย ต่างจากแก เพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่เดือนแต่กลับได้ทุกอย่าง
ก้าวพี่ต้องขอโทษนายด้วยนะที่เข้าใจนายผิดอะ
ครับ
ส่วนนายถอดผ้ากันเปื้อนออกและใส่หัวออกไปซะ
เออก็ดีฉันก็ไม่ได้อยากทำงานห่วยๆแบบนี้เหมือนกัน เอาไป
คุณลูกค้าคะดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ก้าวพี่ขอโทษด้วยนะที่เข้าใจนายผิดน่ะ
ครับไม่ต้องห่วงผมนะครับเดี๋ยวทางนี้ผมดูแลต่อเองครับ
พี่ฝากด้วยนะก้าว
ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
เนฉันดีใจจริงๆนะที่เจอนายอ่ะ
เออแป๊บนึงนะก้าว อ่ะอันนี้ นามบัตรของฉันมีอะไรก็โทรมานะ
ขอบใจมาก
ขอโทษนะ นี่คุณจะคุยกับมันอีกนานไหม
นี่ดา พูดจาอะไรอ่ะพูดให้มันดีๆหน่อย นี่เพื่อนของผมนะ อีกอย่างเขาเป็นคนสำคัญเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของผมเลย คุณควรจะขอโทษเขานะ
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมฉันต้องไปขอโทษหน้าอย่างมันด้วย
นี่ดา จำเอาไว้เลยนะความหยิ่งยโสและความเอาแต่ใจของคุณทำให้ผมหมดความอดทนแล้วจริง อ๋อ กลับไปคุณไปเก็บของออกจากบ้านผมซะ เออก้าว ไว้เจอกันใหม่นะเพื่อน
ไว้เจอกันใหม่
เน่เดี๋ยวก่อนสิ เน่ มองอะไร มองหาเลขหวยหรือไง เน่